เจ้า
เฮ็ดต้อน
โอ้ย
กราบทักทายสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน วันนี้มาพบกับซ่องพ่อน้องเซดดี้คือเก่าพี่น้องกะมา คือเก่าวางเก่าพี่น้อง อยู่คำแกคำไห้กับพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะกำลัง สีดหมดอยู่เนาะแล้วก็ มื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง กับ สิตำหมังหุ่งเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมถ้าซีมสีมือแม่เฒ่าเพิ่นกลับไปเบิ่งไปชมพี่น้อง ก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เจ้านี่ตับ
และกดกระดิ่งเนาะ และก็สิบ่พลาดการอัปเดตของพ่อน้องเท็ดดี้เนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง เด้อพี่น้องโอ้ย
เออน้อยเรื่องของโทรศัพท์
เป็นแซ่บๆเนาะ
นะเป็นตาแซ่บ แม่เฒ่าน้อมเพิ่น
ลูกชายเราเห็นอยู่เวียงก็
นะ
ไม่เท่าเบิ่งกล้อง
แกงหน่อไม้เต็มหม้อเนาะ พ่อน้องเท็ดดี้ก็มาเฮียนอันนี้แหละพี่น้องคือคลิปที่เคยอัปเดตลงไปนะเนาะมาเฮียน ติดตาต่อตามาเฮียนชูสิ่งชูอย่างพี่น้องกำหนดคือว่าเดือนหนึ่งนะมานี่ฮะ
แต่เขาอยู่หัวขวัญเฮียนได้ไรก็เจ้าก็เดียว
เดือนหนึ่งพี่น้อง มาอยู่คำแกคำให้ เดือนหนึ่งเนาะ ประมาณนี่แหละเป็นบ่เป็นอยู่ในเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเฮ้ย ยางเพิ่นเนาะ
รุ่นนั่นแหละ
ดีเนาะพี่น้องหมกหุ่งเพิ่นก็ เสือเรียบร้อยโอ้ใส่ มากระเสดหรือว่ามากระทินเนาะบ้านเฮาเอิ้น กระทินลืมทินพี่น้อง โอ้ยเต็มหม้อแต่แซ่บเนาะ
หน่อไม้ใส่เห็ดกระตุ้นใส่บักอื้อ
นี่เด้
ข้างบักอื้อ
เฮ็ดกระตุ้นอยู
เด้อพี่น้องมากินเด้อ
่ไทย อยู่ไทยเพิ่นก็เฮ็ดหูหนูเพิ่นเอิ้นเนาะ บ้านเฮาเฮ็ดกระตุ้นผักขะแยง แล้วก็ฟักทอง เนาะ พี่น้องทางไทยบ่ค่อยได้กินดอกเนาะผักขะแยงเนาะ มีแต่มาทางบ้านเฮา แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง
เด้
จังซี่แหละพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
โควิดก็บ่มีเสียเนี่ย โอ้ไปแน่ ถ้าอวดถ้าโควิดก็บ่มี
โควิดก็บ่ค่อยมีดอกเนาะ
สบายสบาย
อันนี้
ไปอยู่คำแก่คำให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฝรั่งมาเย็นแล้วเนาะ
ยางพารานี่ ปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะติดต่อมาทาง พ่อน้องเชนดี้ได้เลยเนี่ย มีพี่น้องเดี๋ยว ลงทาง Facebook เนาะ
หลาย
มีหลายหมื่น
มีหลายหมื่นโต๊ะ
40,000เอาโลด
มี40,000โต๊ะ
เช็ดปรุง
หอมหอมเลยพี่น้องหอมเลยใกล้เลยใกล้เลยเดี๋ยวปรุงรสก่อนโอ้ว่าเรื่องกรุงเทพกรุงไทยนี่โควิดบ่หายบ่ได้ไปเลย
ไป ไปกะยาไป
หากินแกงน้อยตำหุ่งถุงงากะ
มาหากินแกงหน่อไม้
โตเด้
ตำมะฮุ่งอยู่ตรงหน้า
จ้าน่าจะโทรนะ มาขายเครื่อง
ไผ่
เขาแม่
จะไป
โอ้ยเฮาก็โทรนำกันเลย
ดี
กับยังว่ามาขายเครื่อง
ว่า ไปฉีดเด้อวัคซีนเดี๋ยวโอนเงินมาให้เข็มละ500ว่ะ
เออ
ยังบ่ได้ไปฉีด
เขากะ
อีแก้วมันกระฉีดวัคซีน
เขาก็ถ่าให้มันอันดีเขาก็เท่าเปิด
เออ
คันบ่ฉีดวัคซีนเพิ่นก็บ่ให้ไปทางใดว่ะ
คือกัน ไปใส่ตะยาที่ตะย่างเหรอตากแดด
นั่นเลยนะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดหน้าว่ะขอให้ มีเงินติดธงแหน่ว่าโอ้แย่ครับ
มันบ่แม่น เขาสิไปเขาก็ขึ้นงอแล้วพอเชนดีเขามาอยู่ประเทศบัดนี้
อืม
ลูกเขาก็ได้เพิ่มอีกแล้วได้บัดนี้
ยากแล้วลูกเต้า
ยากเออ
เคยหลายแซ่บหลาย
ออกมาในหน้าอันนี้นะบืดแล้วกิน แขวงมะเขือมีบด ไม่ได้มาแล้วติดยางเฮือนยังคือทอด
โอ้ยสั่งได้สั่งอื่นบ่มา
ทั้งลมกับผึกพักขะแยงอะไรอย่างเงี้ย แซ่บๆพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ
อืม
แล้วเขาจะออกอยู่กระทะกระอิ่มเพราะว่าอิ่มสุกไก่ยังเครื่องถ้วยสุกว่า
ใส่ถ้วยเนาะ
ใส่แล้วนะ
มันถามหาตำมะหุงรถแต่เพิ่นบ่มีมะหุงกูว่า ก็เลยพอจะดีปัดเอามา
เมื่อเอาต้นบุอึดเอาลง มาพี่น้องมากำลังลงมือ
ไปค่ะ
แม่บ่ทักนะ
แซ่บอย่างเงี้ย
<laughs> พี่น้องกำลังตีมาแซ่บ แกงหน่อไม้
แซ่บอีตำมะหุง
ใช้พัดอันนั้นเอามาด้วย
แกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องตำมะฮุ่งก็แซ่บ ไม่เท่าเป็นตะเอ้ยไม่เท่าเป็นแกงเนาะ
ยังค่ะ เมื่อวานนี่ค่ะเนาะกินหวะหวะอุอะ ผักอะไรบ้าง หลายคน
มันในห้องก็บอกออกมาเนาะ
อิ่มนะ คนแรกเขาอยากของบก จะเขากินหรือบ่ เลยกับความกินหลาย
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วจะพาไป เบิ่งอาจารย์ใหญ่เพิ่น ต่อตาเนาะพี่น้อง
สดรวยใส่รวยใส่คือเจ้านะกิน ชงตุ้ยชงพี
กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องกะ มาเฮียนต่อเนาะเฮียนเลยเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้ายางเพิ่น ติดแล้วเนาะต่อตาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเสือนเอาตามันไปติดเนาะ <coughs> นี่พี่น้อง อันนี้คืองานละเอียดสุดเนาะ อันนี้คืองานละเอียดเนาะ ละเอียดแล้วก็การเคยชินเนาะพี่น้อง เคยเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดนั่นๆเนาะการเคยชินของเพิ่นเนาะ นี่แหละพอเชนดี้ก็ยังมาเฮียนเสือนนี่แหละเนาะ เสือนเพิ่นก็จัด ตะกร้าละ100ปลายเนาะพี่น้อง ฮอดบ่100ปลาย
ร้อย
ตะกร้าละ100นะสองตะกร้านี่ก็200อะไร200ปลายไปแล้วพี่น้อง <coughs> นี่คือกิ่งตาเนาะกิ่งตาเลือกเอาตาเอา กิ่งมันงามๆ เพื่อไว้เอาไป เป็นพันธุ์
มันนี่ใช้ไม่แน่นี่นะ
หลังจาก ไปเลือกมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องต้องมาลงกระถา <laughs> จกติดจกติด <laughs> นี่
โอ้
<coughs> อาจารย์ใหญ่เนาะ
เฟซบุ๊ก <laughs> อาจารย์ใหญ่อาจารย์
เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง
เฟซบุ๊กนี่ก็
ติดตามติดตาม
เฟซบุ๊กนี่ก็จะมา
เขาจะนั่งเบิ่งคุปีคุปีข่อยเฮ็ดได้ข่อยหักบ่เห็นหึง บ่กล้าเฮ็ดนะว่ามันซ้ำมันเทียงมันบ่เฮ็ด ได้มันก็บ่ได้ยากบ่ได้
นี่คือยางต่อตาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ต่อต้านเรียบร้อยเลย
ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
งามเลย
สวยงามนะพี่น้องเนาะ
หน้าย่างก็งามพร้อม
เดี๋ยวพอเชนดี้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ พอเชนดี้ก็มาเรียนรู้พี่น้อง ยังบ่เป็นดอกเนาะ แต่ป่ายางเพิ่นได้เนาะเงินแสนเลยแหละเนี่ย อีกประมาณจัก2-3 เดือนเพิ่นก็ถอนเนาะ เพิ่นถอนไปเสียบถุง พี่น้องปุ๊ พี่น้อง เพิ่นยังลับมีดอยู่เนาะ เดี๋ยวมีดจังซี่พี่น้อง เพิ่นลับ เนาะ ลับให้มันคมเนาะพี่น้อง ยังรถมา ต่อยางต้นน้อย มันสิแดดจักหน่อยเนาะ
ตายก็มันตายแล้ว
พามาเยี่ยมชมอีกสวนหนึ่งเนาะพี่น้อง หลายสวนนะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสวนพ่อน้องเชนดี้ดอก สวนเพิ่น <laughs> พามาเฮียนยังบ่เป็นดอกพี่น้อง เดี๋ยวเป็นสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อ
ตัดกระเสร็จไปบ่ได้ซื้อมานั่น
นี่ก็มาซื้อกันอีกเทื่อเนาะพี่น้อง โอ้ แดด ไขมันแตกเลย มาเสือนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นี่คือย่างมาแต่เรียนต่อตายางเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอยู่หัวผายหรือว่าคำแก่คำไฮเนาะพี่น้อง กะส่ำนี้แหละพี่น้อง อยู่ทางหัวผายเนาะ พาย่างเมื่อตอนแลงๆ เย็นๆ เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง บรรยากาศยามไฮ่ยามนาเนาะ อยู่คันฝายแหละพี่น้อง ตอนแลงๆ เนาะ หาทางคำแก่คำไฮเนาะพี่น้อง หรือว่าทางนาแม่เฒ่าวันเนาะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศเย็นสบายพี่น้องเนาะ นี่ปกตินี่ถ้าป้านคันตัวนี้น้ำสิเต็มทางนี้เลยเนาะพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าเป่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ฝายใหญ่เนาะ กะสำหรับคลิปนี้กะพ่อน้องเชนดี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง กะสิลาพี่น้องไปก่อนเนาะ มาแต่เรียนเนาะ เรียนต่อตายางเนาะพี่น้อง เรียนรู้เนาะ กะยังบ่เป็นดอกพี่น้อง มื้อที่ 3 ที่ 4 แล้วแหละ กะคลิปนี้กะสิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากนำ FC คนใหม่คนเก่าก็ดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเนาะพี่น้อง เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่พ่อน้องเชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี